สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่ครับ วันนี้ไปติดตามข่าวสารในฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นที่ข่าวใหญ่เมื่อคืนนะครับ คีเลียน เอ็มบัปเป้ประกาศเรียบร้อยนะครับ เขาจะแยกทางกับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ต้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โดยจะไม่มีการต่อสัญญาใหม่นะครับ ก็ แน่นอนเอ่อเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้ว เอ็มบัปเป้จะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับ แต่ว่าตัวเขาเองยังไม่มีการพูดถึงนะ เรื่อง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 ของเรอัลมาดริด แต่ก็ นั่นแหละออกมากล่าวอำลาครับเปเชอย่างเป็นทางการนะครับ ก็บอกว่าการผจญภัยที่นี่มันจบลงแล้วนะครับ อืมก็เพิ่งอกหักตกรอบรองชนะเลิศ ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นหนึ่งปีที่ไม่ได้แชมป์กับทีมนะครับในถ้วยนี้แล้วก็เป็นปีสุดท้ายของเขากับปารีสแล้วนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ อาการบาดเจ็บ อืมแซชนาบรีก่อนครับ ไบเยิร์นมิวนิก ปิดเทอมแล้วนะครับแซชนาบรีอันนี้เป็น ถ้อยแถลงของบาเยิร์นเองนะครับ เจ็บ hamstring นะครับจากเกมกับ เรอัลมาดริดนั่นแหละในในเลกสองของ รอบรองชนะเลิศสู่ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ จะพักทั้งซีซั่นนะครับ อีกสองนัดที่เหลือเล่นไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือยูโรครับ ก็มีความเสี่ยงที่จะพลาดไปช่วยทีมชาติเยอรมันในศึกยูโร เดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งคนที่ต้องเอ่อ ที่ต้องถือว่าเจ็บแล้วเสียหายเลยนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ด ลิซานโดรมาร์ติเนสครับยังสรุปแล้วยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับเอริกเทนฮากออกมาบอกว่าเกมกับอาร์เซนอลวันพุธอ่าวันขอไปวันอาทิตย์นี้ยังเล่นไม่ได้นะครับคือจริงๆเจ้าตัวกลับมาซ้อมเบาๆได้ละแต่เทนฮากบอกว่าไม่เสี่ยงครับคือยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ลุคชอกับ อีกคนหนึ่งคือเมสันเมาส์เจ็บซ้ำครับโอ้โหแมนยูทีมแพทย์ผมว่า ต้องเอาไป ต้องเอาไปสอบสวนยกใหญ่แล้วแหละว่ามันทำงานกันยังไงนะครับอืมนี่คือ เจ็บแบบ โอ้โหสุรุ่ยเขาเรียกว่าสุรุ่ยสุร่ายมากนะครับ เอ่อนั่นแหละเกมกับอาร์เซนอลอาจจะต้องมีแววใช้กาเซมิโร่จับคู่เซนเตอร์กับ จอห์นนี่เอแวนส์ต่อไปนะครับเพิ่งโดนพาเลสยิงมาสี่ลูก อ่ะนี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ครับสวัสดีครับ